ก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเรานะ สอนรับของฟรี limited ซึ่งจะเป็นของฟรีชิ้นนี้เลยแจกก็ตามนี้นะ ซึ่งมันก็คือ tralalero tralala นะทุกคน ก่อนเล่นให้ทุกคนเข้าแบบที่เราเนี่ยทิ้งลิงก์ไว้ใต้เมนูนะทุกคน และหลังจากนั้นให้ทุกคนเดินตามเรามา มาดู quest ตรงนี้นะทุกคนซึ่งมีการทำนั่นก็คือทุกคนเนี่ยต้องทำการชนะให้ครบประมาณ 10 ครั้งทั้งหมด 30 วันเลยนะทุกคน ซึ่งในการเล่นนั่นก็คือให้ทุกคนในการเลือกรูปภาพที่ทุกคนเนี่ยชอบมาหนึ่งรูปภาพนะทุกคนนะให้ทุกคนทำการไปฝั่งนั้นนะทุกคน ถ้าทุกคนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมาอยู่ฝั่งเดียวกับเราเนี่ย เราเนี่ยก็จะชนะไปเลย แต่ถ้าสมมุติว่าบางคนเนี่ยเลือกไปฝั่งอื่นที่แบบว่าเราไม่ได้เลือกนะมันก็จะเกิดการต่อสู้แบบนี้เลยนะทุกคน ซึ่งถ้าฝั่งของเราเนี่ยชนะเนี่ยฝั่งของเราเนี่ยก็จะได้ชัยชนะไปเลยนะ หรือได้ win นะทุกคน แต่ถ้าฝั่งเราแพ้เนี่ยเราจะไม่ได้ win หรือชัยชนะเลยนะทุกคน ซึ่งให้ทุกคนเนี่ยทำการทำแบบนี้ไปเรื่อยจนกว่าจะครบประมาณชนะ 10 ครั้งทั้งหมด 30 วันนะทุกคน โอเคก็เสร็จก็ต้องขอลาไปก่อนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะทุกคน ใครไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถถามเราเลย ใครที่ไม่เข้าใจที่เราพูดสามารถกดตรง CC หรือ C 2ตัวด้วยนะทุกคนเพื่อเปิดซับนะทุกคน บ๊ายบาย